กรรมดีคนดีทำได้ง่าย กรรมดีคนชั่วทำได้ยาก สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เมืองไทยประกันชีวิต เสนอ
เวรกรรม ตามทัน ในชาตินี
บ้านหลังนี้อยู่ก็ไม่มีความสุข้น่าเบื่อ
คิดดูให้ดีใครจะก่อกรรมทำเข็ญ
โอ้ย
ก่อกรรมเช้า ได้รับลงทันตอน
ที่พ่อแม่พูด ได้ยินบ้างไหมคะ
ไม่มีเงินไปซื้อตุ๊กๆให้เราหรอกลูกเอาไปให้ลูกของฉันด้วยเถอะนะ
อยากให้โลกได้เห็น ความเป็นลิขิต
มีปัญหาอะไรให้บอกกู
แห่งกรรม
เอาอันนี้ไปกิน
สามคำจำไว้กรรมลิขิต ให้
กรรมลิขิต
ชีวิต ไม่ขึ้นสูงและตกต่ำใครเคยทำดี
บัตรเมืองไทยสมายคลับมีกิจกรรมความสุขให้ลูกค้าทั้งปีโทร 1766
กรรมนี้
ชะตาชีวิตแท้จริง ใครเป็นผู้กำหนด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการกรรมลิขิต คืนนี้ผู้ที่จะมาเล่าประสบการณ์กรรมให้กับเราก็คือ คุณสายันกลิ่นสมบัติและแม่ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 20 ปีที่แล้ว นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น จากความเดียงสาของเด็กหนุ่มในวัย 16 ปีคนหนึ่ง ที่ทำให้ชีวิตของเขาเองต้องเหลือเพียงครึ่งชีวิต
โอ้โห
เฮ้ยตากูเตะบ้างดิ
เฮ้ย
เมื่อกี้มึงเตะไปแล้วไง
เดี๋ยวกูเตะอีกทีแล้วมึงค่อยเตะตาหน้าไว้เพื่อน โอเคปะ
พูดอย่างนี้อีกแล้วมึง
เฮ้ย ก็กูบอกกูขอเตะอีกทีไม่เข้าใจเหรอวะพวกมึงอยากมีเรื่องเหรอ
แต่ก่อนผมก็เป็นคนเอาแต่ใจคนใจร้อนนะฮะวู่วามโมโหง่ายโกรธง่าย
เล่นอย่างนี้กูกลับบ้านดีกว่า แม่งเซ็ง
เล่นเล่นด้วยกันเฮ้ย กลับทุกคนสิวะ
ไม่เอาตัวมึงหนัก
โอ้ไม่สนนะกูกลับด้วย เออ ทำไมพวกมึงขี้บ่นจังวะ
มันเป็นคนจังสั่นแล้วใจมัน บ่คือหมู่จักน้อยพันพอ อยากได้แล้วนั่งอยากได้แล้วไว้ๆอยากได้หลายๆนั่น ก็ดีๆอยู่กันย่ามศูนย์มันยังเป็น
อ่ะ ยานกินข้าว เอามาลงมา
วันเวลาผ่าน
ยาน กินข้าวได้แล้ว
หรือซ้ำ
อะไรวะ น่าเบื่อ
ได้ลูกนะ
นี่ ได้ยินไหมที่แม่เรียกอะฮะ
ช่างเถอะแม่ ยันทีหลังเวลาแม่เขาเรียกก็รีบมานะลูกเข้าใจไหม กินข้าวครับ
นี่ ที่พ่อแม่พูดเนี่ยได้ยินบ้างไหมฮะ
ก็ได้ยินแล้วไงแม่ แม่จะเอาอะไรกับผมเนี่ย
ได้ยินแล้วก็ขานสิเงียบเป็นบ้าบ้าอย่างนี้ฉันจะรู้ได้ไงว่าแกได้ยินเรา
ก็บอกว่าได้ยินแล้วไงแม่จะบ่นอะไรนักหนา โอ้
ไอ้นี่เถียงคำไม่ตกฟากใช่นะ
เอาละเอาละ พอทั้งคู่แล้ว มากินข้าวได้แล้วมา
นี่ พ่อแม่พูดพ่อแม่สอนอะไรเนี่ยฟังบ้างเข้าใจไหม ไปโรงเรียนเรียนหนังสือเนี่ยครูเขาสอนก็ต้องฟังเขาไม่ใช่เอาแต่เถียงเขาเขาจะได้รับ จบมาจะได้มีงานดีๆทำฉันอยากจะรู้นะขี้เกียจสันหลังยาวอย่างแกเนี่ยนะ มันจะทำมาหากินอะไร วันๆก็คงจะติดยาเสพติดไม่ก็ติดคุกติดตารางไปเลยละแก
โอ้ย ไปกองไม่กินแล้วข้าวอ่ะบ่นเลยนักหนาแม่ทุกวี่ทุกวันเลย
ไอ้ยันไอ้ลูก แกขอโทษพ่อแม่หน่อยนะ
ยันทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูก มันบาปรู้ไหม ข้าวแต่ละเม็ดนี่กว่าจะหามาได้เนี่ยแสนจะลำบาก
เอาละเอาละพ่อหยุดบ่นได้ละน่าเบื่อจริงเลย
ไอ้ยันไอ้ลูก กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
แม่ประสบครับอภัยให้ลูกของฉันด้วยเถอะนะเขายังเด็กยังไม่รู้ภาษีภาษา
เด็กเด็กที่ไหนกันฉันทำยังไงกับมันดีนะพูดไปมันก็ไม่ฟังสอนมันมันก็ไม่ฟังเอาแต่เถียงเถียงเถียงอย่างเงี้ย
อยากให้ตั้งใจเรียนอยากให้จบฮอดปริญญาอยากให้เขามีกลุ่มด้อยนะอยากให้เขามีงานทำดีๆ เขาหังบ่ฟังความแม่นบ่ล่ะ
คือพ่อแม่บางทีก็พูดเสียดสีหรือพูดอะไรไม่ค่อยถูกใจเราอย่างนี้เราก็โกรธง่ายเตะพาข้าวทำครั้งแรกก็ไม่คิดอะไรมากหรอก
เบื่อว่ะ ไม่มีอารมณ์ไปโรงเรียนเลย ดูดิเสื้ออย่างเก่าเลย ครับก็ครับ นี่ขาดอีกต่างหาก เซ็ง
ไม่เห็นเป็นไรเลยใส่ไปเหอะ เดี๋ยวแม่ก็ซื้อให้ใหม่เล่า
อือหือ อะไรก็เดี๋ยวอะไรก็เดี๋ยวเห็นกี่เดี๋ยวละเห็นแม่ซื้อสักที เห็นวันๆเอาแต่บ่น น่าเบื่อ
อ้าวคุยกันอยู่ได้ชวนน้องคุยอีกแล้วรีบรีบแต่งตัวเข้าเร็วเข้าเดี๋ยวต้องไปกินข้าวอีกเดี๋ยวไปโรงเรียนสายเร็วๆนะลูก
ครับแม่
ไม่รู้จักหน้าที่เลยเด็กพวกนี้
ดูดิ ขนาดมาถึงแค่นี้ยังบ่นเลย
เร็ว
รู้แล้ว แม่ ขอตังค์ซื้อเสื้อหน่อยดิ เสื้อมันเก่าแล้วอะ
โอ้ยเก่าไปนิดเดียวเองใส่ไปก่อนเถอะยังไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนี่รู้ไหมคนเราจะเรียนเก่งมันอยู่ที่เสื้อมันอยู่ที่สมองเราก็ตั้งใจเรียนเข้าใจไหม
อะไรกันแม่เสื้อตัวนี้ใส่มาตั้ง10 ปีแล้วนะแม่ อายเพื่อนจะตายแล้วนะแม่
อายเอ่ยอะไรกันไปเรียนไม่ได้ไปอวดกันไปแต่งตัวอวดกันที่ไหนเล่า อ้าวนี่ ใช้ให้มันประหยัดประหยัดหน่อยล่ะ เงินก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ด้วยอ่ะ
โอ้โหแม่10 บาทเองเหรอ แม่จะประหยัดอะไรนักหนาแม่เพื่อนๆได้วันละ30-40 บาทดูแม่ให้ผมนี่10 บาทเนี่ย จะพอกินไหมแม่
แกซื้ออะไรนักหนาไปโรงเรียนก็ซื้อข้าวโรงเรียนก็ถูกก็ถูกสไตล์นี่แล้วเหลือกลับมาด้วย ตั้งใจเรียนเรียนให้มันจบๆจะได้มีงานดีๆทำดูพ่อแม่เป็นตัวอย่างสิทำนาเหนื่อยก็เหนื่อยจนก็จนร้อนก็ร้อน ตั้งใจเรียนส่งเสียให้เรียนก็เรียนไปเถอะ รีบกลับมาบ้านอ่านหนังสือเข้าใจไหม
พอเหอะแม่พอเหอะเลิกบ่นได้ละเดี๋ยวนี้ผมไปเที่ยวแล้วกันงานวัดอ่ะ
นี่ ไอ้ที่ฉันพูดฉันสอนอยู่เนี่ยได้ยินเข้าหูแกบ้างไหมฉันบอกว่าให้แกเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็กลับมาบ้านมาอ่านหนังสือแกนะมีน้องเป็นตัวอย่างนะทำไมถึงไม่ดูฮะน้องนี่มันตั้งใจเรียนขนาดไหน
บางทีถ้าคนเราถ้าพูดกันดีๆแบบนุ่มนวลอย่างนี้เราก็ไม่เป็นไรหรอกอยู่เฉยๆก็มา พูดผงผายผงผายคนเรามันก็เป็นวัยรุ่นเนาะ มันก็เกิดอารมณ์แบบโมโหง่าย ยิ่งแข็งก็ยิ่งโต้ตอบ
พ่อกับแม่จะให้มากที่สุดคือลูกที่มีปัญหา อย่างพวกผมนี่ทำตัวปกติพ่อกับแม่ก็ รักอยู่ แต่ว่าความพิเศษในการที่จะใส่ใจมัน มีน้อยกว่า อย่างพี่ยันเลือดร้อนเดือดร้อน ก็จะไปดูแลเป็นพิเศษ
แม่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยบ่นบ่นบ่นได้ทุกวี่ทุกวันนะแม่อะ
และที่ฉันบ่นนะแล้วแกฟังฉันบ้างไหมล่ะทุกวันเนี้ยมีให้กินเนี่ยก็ดีถมไปแล้ว
โถ่เว้ย ไม่ยอมไปอยู่แล้วบ้านหลังเนี้ยวันวันเอาแต่บ่นน่าเบื่อน่ารำคาญ
ไปสิ
เฮ้ย
ไปอยากไปไหนก็ไปไสหัวไปเลยอยู่ที่อื่นไปอยู่ที่อื่นเลยไป
ไปแน่ไม่ต้องไล่หรอก บ้านหลังนี้อยู่ก็ไม่มีความสุขน่าเบื่อเฮ้ย
ไอ้ลูก มันพูดแค่นี้ไม่ได้หรือไงเห็นไหมพูดแค่นี้แค่หน่อยมันก็มันเตะกับข้าวมันทำอย่างนี้ได้ยังไงไอ้ลูก ดูมันทำได้ดู ทำเหมือนพี่นะลูก
เวลาโกรธทีไรก็เตะทุกครั้งอ่ะ 3-4 ครั้งนั่นแหละผมจำได้คิดว่า คงไม่เป็นไรหรอกเพราะแม่ พูดอะไรให้ผมผิดใจผมโดดเรียนหนีไปเลยอารมณ์มันรุนแรงก็ไปตามใจตัวเอง
ตรงนั้นไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากการทะเลาะกันถึงขั้นรุนแรง แต่เป็นเพราะอารมณ์ของเขาอารมณ์ที่ เข้าข้างตัวเองแล้วก็หนีพ่อกับแม่ไปซึ่งพ่อกับแม่ยัง รักพี่ยันมากแล้วก็เป็นห่วง
อดบ่ได้แล้วโง่ของแม่กับพ่อกับขึ้นฮอดลูกกับกันที่ไล่กับลูกเจ้าของดีกับลูกเจ้าของก็ไปหาไปเลย ไปทั่วที่อุดรก็ไปน้องเลยก็ไปลงฮอดกรุงเทพฯนำหาลูก
ทำอะไรนะแม่
แม่เอาเงินที่เก็บมาไปซื้อเสื้อให้ยัน
อย่าหักโหมมากนะแม่ พักเนี่ยสุขภาพของแม่ยังไม่ค่อยดีอยู่ด้วย
แม่คิดถึงลูก